สวัสดีครับดีใจเป็นอย่างมากครับที่เราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มเซลล์ในวันนี้นะครับเรากำลังอยู่ในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปี 2021 ซึ่งน่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่เราสามารถเกิดผลมากที่สุดของปีนี้ได้เอเมนไหมครับพี่น้องพี่น้องเชื่อไหมใน 2 เดือนนี้คุณจะเกิดผลมากที่สุดคุณจะทำการดีได้เยี่ยมที่สุดนะครับและพระเจ้าจะอวยพรคุณมากที่สุดในช่วง 2 เดือนนี้อาเมนไหมครับพี่น้อง แต่น่าเสียดายนะครับที่หลายคนเนี่ยได้ปล่อยให้2 เดือนนี้เป็น2 เดือนที่คุณยังไม่มีเป้าอะไรเลยยังไม่มีความตั้งใจยังไม่มีฝันหรือว่ามันท้อมันหมดเรี่ยวหมดแรงและอยู่ในสภาพที่ดูเหมือนว่าจะเกิดผลยากพี่น้องครับอย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นเอเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้ากำลังทำอะไรในชีวิตของฉันอันที่จริงคำถามนี้เนี่ยว่าพระองค์กำลังทำอะไรในชีวิตของเรานั้นในแง่หนึ่งเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับของการเกิดผลในชีวิตของเราว่าเราทำการดีที่พระเจ้าต้องการให้เราทำมากน้อยเพียงใด คำถามคือคุณต้องการเป็นคริสเตียนแบบไหน พี่นะครับนะเราต้องการเป็นคริสเตียนแบบไหนที่เราต้องการ เป็นเนี่ยกับที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า นะพี่น้องครับเราต้องการเป็นแบบนี้แต่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า สิ่งที่เราเองอยากจะเป็นน่าจะเหมือนกับที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นเอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นผมเองอยากจะพูดในประเด็นแรกคือสัจธรรมเรื่องทำการดีและการตีสอนประการแรกพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อให้ทำการดีโอ้พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10บอกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำไมครับพี่น้องเพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เราดำเนินตามนั้นนะชัดเจนมากๆพระเจ้าต้องการให้เราทำการดีและประการที่2สัจธรรมที่2คือพระเจ้าต้องการให้เราทำการดีแบบล้นไหลไม่ใช่แบบน้อยนิด <laughs> ใน1ทิโมธีบทที่6ข้อ18กล่าวว่าจงกำชับเขาเหล่านั้นให้ทำดีแบบไหน ให้ร่ำรวยในการทำความดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เต็มใจแบ่งปันนะครับพี่น้องคำว่าร่ำรวยในการดีเนี่ยหมายถึงอย่างไรหมายความว่านะพระเจ้าต้องการให้เราเองเนี่ยทำการดีแบบมากมายนะเป็นการดีที่มากมายที่ไหลออกมาจากตัวเราดังนั้นเมื่อเราพูดถึงการเกิดผลพระเจ้าต้องการให้เราเกิดผลมากเมื่อเราพูดถึงการทำการดีพระเจ้าต้องการให้เราเองทำการดีแบบรวยอ่ะรวยการดีอ่ะก็จะไม่ครับพี่น้องโอ้โหมันเยอะมากนะมันเพียบเต็มไปหมดเลย ขอถามหน่อยพี่น้องเคยอยู่ใกล้ใครบางคนไหมเมื่อเราอยู่ใกล้คนนั้นเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหนะเขาได้ช่างช่วยเหลือเขาช่างนะเหมือนกับคอยจะหาช่องที่จะคอยช่วยเราอย่างนั้นอย่างนี้คือพูดง่ายหยุดเขาจากการทำดีไม่ได้มันไหลออกมาจากตัวเขาอย่างพลั่งพลูมากๆเลยก็จะไหมครับพี่น้องครั้งหนึ่งครับพี่น้องมี พี่น้องคนหนึ่งเนี่ยเขามีหัวใจรักการรับใช้จริงๆนะครับเขานำบางอย่างมาเสิร์ฟให้กับศิษยาภิบาลโอ้โหเขาไม่ใช่นำมานิดเดียวนะครับเขาหยิบนะครับเครื่องดื่มหลายอย่างมากๆนะไม่ว่าจะเป็น soft drink ไม่ว่าจะเป็นน้ำชากาแฟน้ำส้มและมีหนำซ้ำยังมีขนมหวานตามมาอีกด้วยครับพี่น้องแล้วก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะเอาอะไรโอ้โหพี่น้องครับนี่ก็เรียกว่ามันเยอะมากๆพระเยซูเนี่ยครับพี่น้องเรียกการดีแบบนี้ว่าการเกิดผล อย่างที่ผมบอกแล้วน่าเสียดายนะครับที่ในคริสตจักรเนี่ยคริสเตียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดผล แต่พระเจ้าต้องการให้เราเกิดผล คำถามคือว่าแล้วพระเยซูหรือพระเจ้าจะทำอะไรเพื่อให้พวกเราเนี่ยเกิดผลมากนะครับและถ้าเกิดสมมติเราไม่เกิดผลล่ะพระองค์จะทำยังไง พี่น้องครับถ้าเกิดเราไม่เกิดผลพระคัมภีร์บอกชัดเจนคือพระเจ้าจะตัดทิ้ง แต่ว่าตัดทิ้งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าตัดแล้วโยนทิ้งไปเลยแต่หมายความถึงการยกขึ้น นะยกขึ้น เป็นภาพของการชำระล้างให้สะอาด เหมือนกับหยิบกิ่งเนี่ยที่มันหล่นกองอยู่กับพื้นกิ่งองุ่นเนี่ยที่หล่นกองอยู่กับพื้นที่ใบมันเปรอะเปื้อนนะขี้โคลนขี้ฝุ่นนะครับแล้วจากนั้นก็หยิบมันมาจุ่มลงไปในถังน้ำแล้วก็ล้างใบให้สะอาดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดจนมันขาวนวล พี่น้องครับจากนั้นก็ยกมันไปไว้บนราวแห่งการเกิดผลอีกครั้งหนึ่งกระบวนการนี้ในภาษาคริสเตียนเรา ที่เป็นกระบวนการตัดทิ้งนะกิ่งที่ทำไมครับพี่น้องไม่ค่อยเกิดผลเนี่ยเพื่อให้มันเกิดผลมากเนี่ยกระบวนการนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าการตีสอน การตีสอนไม่ใช่การตีทิ้งหรือการตัดทิ้งแต่เป็นการนะจัดการกับชีวิตของเราเพื่อจะยกเราขึ้นกลับไปสู่สภาพที่เกิดผลอีกครั้งหนึ่ง เอเมนไหมครับพี่น้องและประการที่3ถ้าเราไม่ตอบสนองต่อการตีสอน เพื่อให้เกิดผล พระเจ้าจะตีสอนเราหนักขึ้นโอ้โหพี่น้องครับขอย้ำนะครับหนักขึ้นนะครับและการตีสอนของพระเจ้านี่มี3ระดับใช่ไหม1คือจากการเตือน2ไปสู่การตีสอนและ3ไปสู่การเฆี่ยนหรือการลงโทษหรือพูดง่ายๆระดับเบาระดับกลางและไปสู่ระดับจัดหนักนะพี่น้องโอ้โหเคยแปลกใจหรือเปล่าครับที่ว่านะฮะเอ๊ะนะเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยอธิษฐานมากเท่าใดนานเพียงใดดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่ เพราะอะไรครับพี่น้องบางทีเป็นเพราะว่าพระเจ้ากำลังตีสอนคุณอยู่พงกำลังบอกว่าเมื่อเจ้าเปลี่ยนเราก็จะตอบคำอธิษฐานของเจ้าในเรื่องนี้นะเราจะหยุดตีสอนและเปลี่ยนเป็นการอวยพรเจ้าแทน โอ้เป็นนะครับนั่นเป็นเหตุที่หลายคนนะครับพี่น้องทุกวันนี้ เมื่อเขามาเชื่อพระเจ้าเดินไปกับพระเจ้าปรากฏว่าชีวิตยังคงอยู่ในความเดือดร้อนนะไม่ใช่ความทุกข์ยากเดือดร้อนมาจากปัญหาเรื่องนี้เสมอไปแต่ส่วนใหญ่มาจากเพราะเราเองไม่เกิดผลหรือเราไม่ทำการดีหรือเราอยู่ในบาปนั่นเองครับพี่น้องดังนั้นในพระคัมภีร์จึงบอกว่าอย่างนี้นะครับพระธรรม1โครินธ์บทที่11ข้อ 28ถึง30 กล่าวว่าแต่ละคนควรจะตรวจสอบตนเองก่อนรับประทานขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ เพราะผู้ที่รับประทานและดื่มโดยไม่ตระหนักถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็รับประทานและดื่มสิ่งที่เป็นเหตุให้ตนเองถูกพิพากษาลงโทษนี่คือสาเหตุที่พวกท่านหลายคนอ่อนแอและเจ็บป่วยบางคนก็ล่วงหลับไปโอ้พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงนะการร่วมในพิธีมหาสนิทโอ้ซึ่งเป็นพิธีที่เราเองเนี่ยทำกัน นะเป็นประจำทุกเดือนนะบางที่ก็ทำเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยนะครับพี่น้องแต่พระเจ้ากำลังบอกว่านะการที่เราเองเนี่ยไม่ดูหรือว่าสำรวจชีวิตของเราให้มันถูกต้องกับพระเจ้านะครับถ้าใจไม่ถูกต้องกับพระเจ้าหรือกับคนอื่นและเราไปร่วมในพิธีมหาสนิทเนี่ยคำถามคือได้ไหม ได้ไหมใจไม่ถูกต้องนะก็เหมือนกับใจก็ดื้อดึงกับพระเจ้าใจไม่เชื่อฟังพระเจ้าใจก็บาปนะไม่ฟังเสียงพระเจ้าเลยหรือเราก็โกรธแค้นโกรธเคืองเจ็บใจนึกด่าว่านะอิจฉาริษยาหรือโกรธแค้นบางคนอยู่ในใจของเราและมาร่วมในพิธีมหาสนิทได้ไหม จากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพี่น้อง ดูเหมือนว่าเราควรจะไตร่ตรองให้มันถี่ถ้วนก่อน บางทีอาจจะต้องผ่านไปก่อน นะพูดง่ายๆต้องมีการเคลียร์ใจก่อนต้องมีการให้น้ำหนักกับความถูกต้องกับพระเจ้าและความถูกต้องกับคนอื่นไม่ใช่ทำราวกับว่าทุกอย่างปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรแม้แต่อย่างเดียวเราต้องเคลียร์ใจก่อนดังนั้นพี่น้องครับจะเคลียร์ใจตอนนั้นเลยก็ได้แต่ต้องเคลียร์ และมันมีผลกระทบมากเลยหากเราร่วมในพิธีมหาสนิทด้วยท่าทีที่ไม่ถูกต้องพระคัมภีร์บอกว่าหลายคน สังเกตไหมครับว่าหลายคนไม่ใช่น้อยคนเป็นยังไงบ้างนะเมื่อเราไม่ถูกต้องกับพระเจ้าเมื่อเราทำบาปหลายคนก็อ่อนแอและเจ็บป่วยแล้วก็ล่วงลับไปโอ้โหพี่น้องครับมันเกิดแบบนี้จริงๆครับพี่น้องเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะความบาปเป็นเพราะเราปล่อยให้ชีวิตเนี่ยครับพี่น้อง จมอยู่กับบาปและไม่คิดจะเคลียร์บาปและปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาพที่ไม่เกิดผลและไม่สามารถทำการดีอันเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้พี่น้องครับเราไม่ได้กลัวพระเจ้านะครับเพราะถ้าเรากลัวเนี่ยเราคงจะไม่เข้าใกล้พระองค์จริงไหม แต่ว่าเราต้องยำเกรงพระเจ้าว่าพระองค์จะทำอะไรกับเรา หากเราไม่เชื่อฟังพระองค์ นั่นคือความยำเกรงพระเจ้าอย่าลืมว่าคริสตจักรในเมืองโครินธ์ที่เราอ่านเนี่ยเป็นคริสตจักรที่มีของประทานที่โดดเด่นที่สุดคริสตจักรหนึ่งทีเดียวแต่ปรากฏว่ามีหลายคนทำไมครับพี่น้องอ่อนแอ เจ็บป่วยแล้วก็จากไปเนื่องจากอะไรโดนพระเจ้าพิพากษาเพราะความบาปในชีวิตที่เขาไม่เคลียร์ชีวิตตัวเอง โอ้พี่น้องครับผมเองก็เลยมานั่งทบทวนมีบางคนอาจจะจากโลกนี้ไปเร็วกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่าไม่ได้หมายความทุกเคสเป็นเพราะบาป พี่น้องครับต้องตอบว่ามีครับพี่น้องมีบางคนป่วยโดยไม่หายหรือเปล่า บอกให้กลับใจก็ไม่ยอมกลับใจบอกให้เริ่มรับใช้ก็ไม่รับใช้บอกให้ทำการดีก็ไม่ทำการดีบอกให้ติดสนิทกับพระเจ้าก็ไม่ติดสนิทกับพระเจ้าบอกให้เลิกทำบาปก็ไม่ยอมเลิกชีวิตจมอยู่ในความมืดพี่น้องครับบางคนถึงขั้นทิ้งโบสถ์ไปเลยทิ้งสามัคคีธรรมไปเลยเพราะจมอยู่ในความมืดและจมอยู่ในความบาปและพระเจ้าบอกให้กลับมาก็ไม่กลับมาดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาก็เลยโดนตีสอนดังนั้นอีกข้อหนึ่งที่เราเองเนี่ยน่าจะอ่านด้วยกันนะครับสดุดีบทที่39ข้อ10 11บอกว่าขออย่าทรงโบยข้าพระองค์อีกเลยเห็นไหมพระเจ้าโบยจริงๆนะครับพี่น้องข้าพระองค์สิ้นแรงอยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ของพระองค์แล้วเห็นไหมโอ้โหโดนไปหนักนะเมื่อพระองค์ทรงกำราบและตีสั่งสอนมนุษย์เพราะอะไรครับพี่น้องสังเกตไหมตีสั่งสอนมนุษย์เพราะอะไรเพราะบาปของเขา วันนี้พี่น้องครับถ้าคุณเองไม่ยอมกลับใจตีสอนและไม่ยอมฟังจะโดนหนักขึ้นเรื่อยๆและประการที่4ครับพี่น้องเมื่อเราหันกลับแน่นี่คือข่าวดีเมื่อเราหันกลับพระเจ้าจะนำเรากลับสู่สภาพดีเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยาเมื่อเราหันกลับพระเจ้าจะนำเรากลับสู่สภาพดีในพระคัมภีร์เนี่ยได้บอกไว้อย่างชัดเจนจากพระธรรมโยบบทที่5ข้อ17 18กล่าวว่าความสุขมีแก่ผู้ที่พระเจ้าทรงตักเตือนเห็นไหมครับพี่น้องไม่ใช่โดนตักเตือนเสร็จโอ้โหนะไม่พอใจหรืองอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วก็หันหลังให้กับพระเจ้าหรือหันหลังให้กับโบสถ์เลยฉะนั้นอย่าดูหมิ่นการตีสั่งสอนขององค์ทรงฤทธิ์เอเมนไหมครับพี่น้องเพราะอะไรเพราะพระองค์ทรงทำให้เป็นแผล เห็นไหมพระเจ้าตีให้เจ็บเป็นแผลเลยนะแต่ก็ทรงสมานรอยแผลเห็นไหมครับพี่น้องพระเจ้าตีแล้วพระเจ้าสมานรอยแผลได้และพระองค์ทรงทำให้บาดเจ็บแต่ก็ทรงรักษาให้หายเอเมนไหมครับพี่น้องสดุดีบทที่119ข้อ67กล่าวว่าก่อนตกทุกข์ได้ยากข้าพระองค์หลงเตลิดไป แต่บัดนี้ข้าพระองค์เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์เห็นไหมแต่ก่อนนี้โอ้โหพี่น้องครับคุณหลง เตลิดไปเจอความยากลำบากในชีวิตแต่พอเรากลับใจใหม่ แล้วก็หันมาหาพระเจ้าและเปลี่ยนท่าทีใหม่เป็นเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงอวยพรเราได้เอเมนไหมครับพี่น้องทีนี้มีคำถามที่สองคือคุณควรตอบสนองอย่างไรเมื่อถูกพระเจ้าตีสอนอันนี้จริงนี่เป็นหัวข้อของวันนี้คุณควรตอบสนองยังไงเมื่อถูกพระเจ้าตีสอน เพื่อให้เราเกิดผลมากขึ้นพี่น้องครับจากฮีบรูบทที่12ตั้งแต่ข้อ5เป็นต้นไปกล่าวว่าและท่านได้ลืมถ้อยคำให้กำลังใจซึ่งมีมาถึงท่านในฐานะบุตรว่าลูกเอ๋ยอย่าละเลยการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่าท้อใจเมื่อพระองค์ทรงตำหนิท่านเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักและทรงลงโทษทุกคนที่ทรงรับเป็นบุตรจงทนความทุกข์ยากโดยถือเสมือนว่าเป็นการตีสอนพระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่านในฐานะบุตรเพราะ บุตรคนไหนบ้างที่บิดาไม่เคยตีสอนยิ่งไปกว่านั้นเราทั้งปวงล้วนมีบิดาซึ่งเป็นมนุษย์ผู้ตีสอนเราและเราควรเคารพนับถือท่านที่ทำเช่นนั้นยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดที่เราควรอยู่ในโอวาทของพระบิดาแห่งจิตวิญญาณของเราและมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นจงทำให้แขนที่อ่อนแรงและเข่าที่อ่อนล้าเข้มแข็งขึ้นเราควรจะตอบสนองไงเมื่อเราถูกตีสอนเพื่อเราจะได้มีชีวิตที่เกิดผลมากขึ้นเอเมนไหมครับพี่น้องพี่น้องควรทำ3 4 5อย่างด้วยกันหนึ่งคือนะ5จงครับพี่น้องหนึ่งจงอย่าละเลยแต่ ให้คุณค่า เอเมนไหมครับพี่น้องลูกเอ๋ยอย่าละเลยการตีสอนเห็นไหมหมายความว่าเราอย่าดูถูกอย่าดูหมิ่นอย่าทำเป็นเรื่องเล็กๆทำเป็นเหมือนกับไม่สำคัญไม่ให้น้ำหนักบ่อยครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยให้น้ำหนักกับเรื่องการตีสอนหรือการแก้ไขหรือการสร้างวินัยที่พระเจ้าพยายามจะทำในชีวิตของเราส่งผลอะไรส่งผลทำให้เราทำบาปต่อไปใช้ชีวิตยังไม่เกิดผลต่อไปไม่ทำการดีเพื่อพระเจ้าต่อไปและในที่สุดนะฮะจากตำหนิเล็กๆนิดหน่อยและบาปเล็กบาปน้อยนะในที่สุดมันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะรับมือไหวและก่อให้เกิดความเสียหายความเจ็บปวดความทุกข์ยากจนเรานะพี่น้องครับจะนิ่งดูดายต่อไปไม่ได้ทำไมหลายคนจึงลำบากในชีวิตมากมายเหลือเกิน ในมุมนั้นมุมนี้ อาจเป็นได้ส่วนหนึ่งคือเพราะความไม่รับผิดชอบของเราหรือเพราะความบาปของเราพี่น้องครับเราไม่ฟังคำเตือนของพระเจ้าเราไม่ให้น้ำหนักกับการตีสอนของพระเจ้าชีวิตเราปล่อยให้เหมือนเดิมหรือบางคนแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปดังนั้นเราต้องไม่ดูหมิ่นการตีสอนของพระเจ้าต้องไม่ละเลยแต่ต้องให้คุณค่าต้องคิดต้องกลับใจใหม่ต้องไหวตัวต้องเริ่มต้นหันมาเชื่อฟังพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องแล้วประการที่สองเราจะรับมือยังไงกับการตีสอนคือสองคือ จงอย่าท้อพระคัมภีร์บอกว่าอย่าท้อใจเมื่อพระองค์ทรงตำหนิท่านเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักและทรงลงโทษทุกคนที่ทรงรับเป็นบุตรคำว่าอย่าท้อเนี่ยหมายความว่าอย่ายอมแพ้ อย่าหมดกำลังใจอย่าอ่อนแอเมื่อพระเจ้าตีสอนอาจจะเจ็บใช่อาจจะลำบากอาจจะหนักใจอาจจะทุกข์บางครั้งหนักมากจนรู้สึกแทบจะแบกไม่ไหวแต่ต้องไม่ลืมว่าพระองค์เนี่ยทำเพื่อให้เรากลับใจใหม่ ให้เราแก้ไขพฤติกรรมปรับวิถีชีวิตเพื่อเราจะเริ่มทำการดีเริ่มเกิดผลเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าได้มากขึ้นเอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นแทนที่เราจะนั่งท้อนั่ง เหมือนหมดอะไรตายอยากหรือเลิกติดตามพระเจ้าหรือหลุดไป เราควรจะหันกลับมาหาพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้และประการที่3จงอดทนพระคัมภีร์กล่าวว่าจงทนความทุกข์ยากโดยถือเสมือนว่าเป็นการตีสอนพระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่านในฐานะบุตรเพราะบุตรคนไหนบ้างที่บิดาไม่เคยตีสอนเพียงนะครับว่าจงทนเนี่ยต่อการตีสอนเนี่ยหมายความว่าเราต้องไม่ยอมแพ้หรือหันกลับไปทำบาปหนักกว่าเดิมหรือทำบาปเหมือนเดิมอ่ะ เมื่อพระเจ้าทรง รับเราเป็นลูกของพระองค์เนี่ยพระองค์รักเรามากพระองค์ก็ต้องการให้เราเองมีชีวิตที่ดีใช่ไหมพระองค์ก็จะเมื่อเราเองออกนอกลู่นอกทางหรือไม่เกิดผลหรือไม่เป็นอย่างที่พระองค์ต้องการเนี่ยพระองค์ก็จะเตือนจะตีสอนแล้วก็จะเคี่ยนเราทำไมเพราะพระองค์ทรงรักเราดังนั้นประการที่4นะเมื่อพระเจ้าตีสอนรับมือยังไงจงอยู่ในโอวาทพูดง่ายๆยอมจำนนต่อพระเจ้าเห็นไหมครับพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่านะยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดที่เราควรอยู่ในโอวาทของพระบิดาแห่งจิตวิญญาณของเราและมีชีวิตอยู่ และประการที่5จงเข้มแข็งขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าเพราะฉะนั้นจงทำให้แขนที่อ่อนแรงและเข่าที่อ่อนล้าเข้มแข็งขึ้นนี่เป็นภาพของคนที่ท้อแท้และพ่ายแพ้อาจจะเนื่องจากความทุกข์ยากเนื่องจากความบาปและการทดลองที่เจอมาหนักในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าแทนที่จะฟังเสียงพระเจ้าเขากลับปล่อยให้แขนเข่าของเขาเนี่ยอ่อนแรงอ่อนล้าทิ้งทรุดตัวลงหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับแล้วก็จมอยู่กับบาปจมอยู่กับสภาพที่ไม่เกิดผลไปเรื่อยๆเพียงนะครับวันนี้เราควรเปลี่ยนใหม่เราควรหันมาฟังเสียงของพระเจ้าแล้วจากนั้นเรายกมือของเราขึ้นเสริมเข่าของเราขึ้นให้มีกำลังขึ้นที่เราจะเริ่มต้นทำการดีของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง วันนี้พี่น้องครับพระเจ้าต้องการตีสอนเราน้อยลงเรื่อยๆ นะครับพี่น้องไม่ใช่มากขึ้นเรื่อยๆแต่คำถามคือพระเจ้าถามว่าเจ้ายังทำบาปอยู่หรือเปล่าล่ะ เจ้าทำบาปน้อยลงเรื่อยๆไหม พี่น้องครับคนเราเนี่ยถ้าเกิดทำบาปมากขึ้นเรื่อยๆและใช่พระเจ้าเนี่ยตีสอนน้อยลงคงเป็นไปไม่ได้ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณเองอยากจะเห็นพระเจ้าตีสอนคุณน้อยลงหรือเบาลงหรือหยุดการตีสอนทำยังไงครับพี่น้อง เราก็ต้องเลิกทำบาปเอเมนไหมครับพี่น้องคำถามคือแต่ละวันเนี่ย มีบางวันหรือเปล่าที่เราเองเนี่ยไม่ทำบาปเป็นไปได้ไหมที่บางวันเราไม่ทำบาป เป็นไปได้ มีใครบ้างครับพี่น้องที่จะทำบาปมันทั้งวันเราใช่ไหมครับพี่น้องหรือเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ย เราเองสามารถหลุดจากบาปไม่ทำบาปเป็นวันได้เราไม่ทำบาปเป็นอาทิตย์ได้เราไม่ทำบาปเป็นเดือนได้แล้วเราไม่ทำบาปเป็นปีก็ยังได้เลยนะครับพี่น้องเรามาเชื่อพระเจ้าก็เพราะแบบนี้เพราะให้พระเจ้ามาเปลี่ยนใจเราเอเมนไหมครับพี่น้อง แล้วเกิดเราเองเนี่ยหันมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเราเองเนี่ยนะครับพี่น้องมีใจใหม่ที่จะขวนขวายการทำดีในติตัสบทที่2ข้อ14ในตอนท้ายบอกว่าพระเจ้าต้องการให้เราเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ขวนขวาย กระทำการดี วันนี้ผมเองอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าต้องการจะเปลี่ยนเราให้เหมือนกับพระเยซูมากขึ้นเอเมนไหมครับพี่น้องและพระองค์จะทำทุกอย่างเพื่อเราเองจะทำการดีแบบพระเยซูทำและพระองค์จะทำทุกอย่างเพื่อเราจะเกิดผลมากขึ้นแล้วถ้าเกิดคุณไม่เกิดผลพระองค์จะตีสอนเรานะแต่แล้วถ้าเราเองไม่ยอมเลิกทำบาปไม่ยอมปล่อยปะไม่ยอมเลิกชีวิตที่ปล่อยปะละเลยนะให้มันไม่เกิดผลอยู่นั่นแหละ พระเจ้าก็จะมาครับพี่น้องเพิ่มระดับการตีสอนแล้วมันก็เจ็บขึ้นเรื่อยๆเจ็บขึ้นเรื่อยๆดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือทำไมครับพี่น้องวันนี้เรากลับใจใหม่ครับวันนี้เราบอกพระเจ้าลูกไม่อยากจะถูกตีสอนอีกแล้วแล้วคุณเริ่มต้นนะไหมครับพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าและเริ่มต้นทำการดีของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นว่าการตีสอนจะเบาบางจากชีวิตของเราไปและไม่มีการตีสอนเลยในชีวิตของเรา นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการมีใครบ้างอยากจะตีสอนลูกตัวเองไม่มีแล้วครับพี่น้องถ้าไม่จำเป็นนะถ้าเขาไม่ดื้อถ้าเขาไม่เกเรหรือถ้าเกิดเขาเองเชื่อฟังนะครับพี่น้องไม่มีพ่อแม่คนไหนแล้วครับพี่น้องจะไปตีลูกวันนี้นะพ่อแม่ตีลูกเพราะรักใช่ไหมครับพี่น้องพระเจ้าตีเราก็เพราะเราพระเจ้าทรงรักเราพี่น้องครับให้เรามาดูผังการตีสอนของพระเจ้าสำหรับคริสเตียนที่ตอบสนองต่อพระองค์ด้านซ้ายเห็นไหมครับเป็นระดับของการตีสอนเริ่มจากต่ำกลางและก็สูงส่วนแนวระนาบนะครับพี่น้องนะเป็นฤดูกาลของชีวิตเราฤดูกาลที่1คือจากไม่เกิดผลสู่การเกิดผลฤดูกาลที่2คือจากการเกิดผลสู่เกิดผลมากขึ้นและฤดูกาลที่3คือเกิดผลมากขึ้นสู่การเกิดผลมาก และสังเกตลำดับเห็นไหมครับพี่น้องถ้าเราไม่ค่อยเกิดผลนี่สังเกตไหมอะไรเกิดขึ้นโอ้โหพี่น้องครับนะสังเกตระดับของการตีสอนสูงมากสูงมากใช่ไหมครับพี่น้องถ้าเราไม่เกิดผลนะและสังเกตเมื่อเราเองผ่านไปฤดูกาลผ่านไปการตีสอนก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแต่บางครั้งสังเกตไหมขณะที่เราเดินกับพระเจ้าอยู่ดีการตีสอนแรงขึ้นมาเพราะอะไรในช่วงหนึ่งอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณเองชักเริ่มดื้อพระเจ้าก็ตีปุ๊บจากนั้นคุณก็เด้งกลับมาเหมือนเดิมเริ่มต้นทำไมก็ไม่น้องเริ่มต้นเชื่อฟังมากขึ้นระดับการตีสอนก็ลดลงเรื่อยๆและจนในที่สุดขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะไม่โดนตีสอนเลยเอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาช่วยพวกเราที่เราเองเนี่ยจะเข้าใจเรื่องการตีสอนได้ถูกต้องและไม่ปล่อยชีวิตของเราให้อยู่ในสภาพที่ไม่เกิดผลดังนั้นในช่วง2เดือนนี้อย่าปล่อยให้ไม่เกิดผลเด็ดขาดในช่วง2เดือนนี้ผมขอชวนพี่น้องมาเกิดผลด้วยกันให้เรามีโอกาสมาร่วมกันนำคนมาถึงความรอดด้วยกันร่วมกันทำการดีนึกชื่อใครบางคนแล้วก็นำเข้ามาเข้ากลุ่มแห่งความสุขที่เราจะเปิดในเดือนธันวาคมนี้เอเมนไหมครับพี่น้องและผมอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของทีมเป็นส่วนหนึ่งในการชวนคนมาเป็นส่วนหนึ่งในการอธิษฐานเผื่อคนตื่นมาเช้าๆมาอธิษฐานด้วยกันเผื่อบางคนที่จะได้รับความรอดมาร่วมกันทำการดีไม่ว่าคุณไปที่ไหนก็แล้วแต่ขวนขวายที่จะทำการดีสำแดงชีวิตให้คนเห็นพระเยซูนะครับอย่างชัดเจนพี่น้องครับและผมเชื่อว่าเราเองจะไม่โดนตีสอนเอเมนไหมครับพี่น้องแต่ถ้าวันนี้คุณโดนตีสอนขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องกลับตัวกลับใจและหันมาเชื่อฟังพระเจ้าผมชอบคำพูดของคนหนึ่งชื่อชาลส์ฮัดสันนะสเปอร์เจียนเขาบอกว่างี้ผมเป็นหนี้ไฟ หนี้ค้อนและแฟ้ม นะเอกสารหมายความแฟ้มของพระเจ้ามั้งมากกว่าสิ่งอื่นใดในชั้นเรียนของพระเจ้า บางครั้งผมถามว่าผมได้เรียนสิ่งใดบ้างไหม เว้นแต่ผ่านทางไม้เรียว เมื่อชั้นเรียนของผมมืดมิดผมเห็นชัดที่สุดโอ้โหนี่เป็นนักเทศนะพี่น้องคุณต้องเข้าใจว่านี่เป็นใครพี่น้องครับเขาบอกงี้ผมสงสัยผมได้เรียนอะไรบ้างไหมยกเว้นผ่านทางไม้เรียวของพระเจ้าเขาเป็นใครเขาเป็นนักเทศที่โด่งดังที่สุดในศตวรรษที่18ก็ว่าได้เขาพูดยังไงเขาบอกขอบคุณพระเจ้าที่ตีสอนลูกขอบคุณพระเจ้าที่เคี่ยนลูกเพราะลูกได้เรียนรู้นะบางอย่างที่ลึกซึ้งจริงๆผ่านการตีสอนของพระองค์โอ้โหเขาถ่อมใจมาก วันนี้พี่น้องครับเมื่อตีสอนแล้วถูกตีสอนแล้วอย่าได้รู้สึกเหมือนกับว่างอนพระเจ้าท้อแท้ใจเลิกมาโบสถ์ ถ่อมใจลงพระเจ้าลูกเรียนแล้วลูกรู้แล้วลูกสำนึกแล้วลูกกลับใจแล้วลูกขอหันมาหาพระองค์แล้วลูกขอเริ่มต้นใหม่แล้ว พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าและขอพระเจ้าช่วยลูกเกิดผลมากขึ้นด้วยเถิด ดังนั้นในวันนี้พี่น้องครับเรามาอธิษฐานด้วยกันดีไหม บอกพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะลูกไม่ต้องการจะถูกตีสอนแล้วถ้าเกิดคุณไม่ต้องการจะถูกตีสอนพระเจ้าลูกขอเลิกทำบาปลูกขอไม่ปล่อยชีวิตให้อยู่ในสภาพไม่เกิดผลหรือไม่ทำการดีเพื่อพระเจ้าลูกขอเริ่มต้นใหม่และลูกใน2 เดือนนี้ลูกจะเข้าส่วนกับคริสตจักรเต็มที่ในการทำการดีในการนำคนมาถึงความรอดในการอธิษฐานเพื่อบางรายชื่อและในการที่เราเองจะพาคนเข้ากลุ่มแห่งความสุขด้วยกันพาคนมาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสพามาในวันช่วงวันพ่อนะให้เขาได้มีโอกาสพบกับพระเจ้าผมอยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องวันนี้มีใครบ้างที่คุณเองเนี่ยไม่อยากโดนตีสอน และคุณอยากจะเกิดผลมากขึ้นและคุณอยากจะบอกกับพระเจ้าว่าลูกต้องการจะทำการดีลูกต้องการจะร่วมมือกับคริสตจักรลูกต้องการจะร่วมมือกับพระองค์ และพร้อมจะทำการดีที่พระเจ้ากำหนดไว้ล่วงหน้าให้ลูกทำแต่เกิดคุณต้องการแบบนั้นชูมือขึ้นผมจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องด้วยกันพระบิดาเจ้าข้าโปรดช่วยพวกเราทุกคนให้มีจิตใจถ่อมลงจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและฟังเสียงของพระองค์เราจะไม่ปล่อยให้ชีวิตเรา อยู่ในสภาพที่ไม่เกิดผลหรือไม่ได้ทำการดีเพื่อพระองค์อีกต่อไปเราขอกลับใจใหม่วันนี้เราขอฟังเสียงของพระองค์พระเจ้าหยุดตีสอนเราด้วยเราได้เรียนบทเรียนแล้วเราเจ็บมาพอแล้วเราเจอความลำบากมาพอแล้ว วันนี้เราพร้อมจะเชื่อฟังพระองค์ อย่างเต็มที่โปรดอวยพรเราด้วยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เราเกิดผลมากให้เราชวนคนมารู้จักกับพระเจ้าในแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์พระเจ้าใช้เราด้วยพระเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระองค์เจ้าอธิษฐานด้วยกันในความเชื่อในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องครับบางคนคุณเป็นคริสเตียนเจอตีสอนอยู่นะกลับใจใหม่นะครับสิ่งต่างๆจะดีขึ้นนะครับแต่บางคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูในวันนี้พี่น้องครับอย่าปล่อยให้อยู่ในสภาพนั้นอีกเลย เพราะว่าคุณเองกำลังได้รับอิทธิพลของบาปอิทธิพลความมืดโดยที่เราไม่รู้ตัวกดดันบีบคั้นอยู่รอบๆชีวิตวันนี้ขอให้เราเองเปิดใจให้กับพระเยซูมาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยรอดพระองค์รักคุณมากๆจนยอมตายบนกางเขนและถูกฝังไว้3 วันและฟื้นขึ้นมาจากความตายและวันนี้พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ถ้าคุณต้องการต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจเอามือขวาแตะหน้าอกซ้ายและพูดตามผมนะครับพูดตามผม ข้าแต่พระเจ้าลูกขอเปิดใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอด ยกโทษบาปให้ลูกด้วยเปลี่ยนลูกด้วยนำลูกด้วยอวยพรลูกด้วยในพระนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับพี่น้องดีใจด้วยที่คุณเองเปิดใจกับพระเยซูวันนี้ขอให้ทุกคนได้นะรับพระพรจากการแบ่งปันและจากการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันสวัสดีครับ